การได้เห็นชีวิตหนึ่งชีวิตได้ลืมตามาดูโลกถือว่าเป็นความภูมิใจอย่างมากนะครับสำหรับคนที่เริ่มฟักไข่นะครับ หลายๆท่านที่เริ่มฟักไข่ครั้งแรกนะครับแล้วได้เห็นลูกไก่ครับเกิดลักษณะนี้ครับก็จะมีความภูมิใจอย่างมากนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการฟักไข่นะครับ ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงเขาเจาะเปลือกแล้วก็เกิดมาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราได้เห็นพัฒนาการหรือว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาตั้งแต่อยู่ในไข่จนเขาเกิดมานะครับ แต่มือใหม่หลายๆท่านนะครับ หลังจากที่ได้เห็นลูกไก่เกิดมาแล้วนะครับ ก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ทำตัวไม่ถูกนะครับ ว่าเราจะต้องย้ายลูกไก่ของเราเนี่ยไปในพื้นที่อนุบาลได้ตอนไหนนะครับ หรือว่ามีวิธีการดูยังไงว่าตัวไหนที่พร้อมย้ายไปอนุบาลแล้ว หรือว่าตัวไหนที่ยังไม่พร้อมย้ายนะครับ ซึ่งคำถามนี้หรือว่าประเด็นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความกังวลของมือใหม่หลายๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูตัวอย่างนะครับ ว่าลูกไก่ที่เราสามารถย้ายไปอนุบาลได้เนี่ยจะต้องเป็นแบบไหนนะครับ และก็ตัวที่ยังไม่สามารถย้ายไปอนุบาลได้เนี่ยจะเป็นแบบไหนครับ และที่ทุกท่านได้เห็นในตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวอย่างลูกไก่ที่ย้ายได้แล้วก็ยังย้ายไม่ได้นะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็คือจะเป็นลูกไก่ที่เราสามารถย้ายไปอนุบาลได้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าขนของลูกไก่เนี่ยจะมีความแห้งฟูนะครับ นี่ครับผม จะมีความแห้งฟูเต็มที่ลักษณะนี้เลยนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าขนของเขาเนี่ยนี่ครับยังมีความเปียกนิดๆนะครับ หรือว่ายังไม่แห้งฟูเต็มที่นะครับ ซึ่งการย้ายลูกไก่ไปอนุบาลนะครับ เราจะต้องย้ายเฉพาะตัวที่ขนฟูแล้วเท่านั้นนะครับ เหตุผลเพราะว่ากรณีที่เราย้ายไปในพื้นที่อนุบาลเนี่ยบางครั้งนะครับ อุณหภูมิภายในพื้นที่อนุบาลของเราเนี่ยไม่เหมาะสมนะครับ ก็อาจจะเป็นผลทำให้ลูกไก่ของเราเนี่ยอ่อนแอแล้วก็ตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ลูกไก่ตัวที่ยังไม่ขนฟูเต็มที่แบบนี้เนี่ย เราก็ปล่อยไว้ในตู้ฟักไข่ก่อนนะครับ ซึ่งนานสุดเนี่ยเราจะปล่อยไว้ไม่เกิน 3 วันนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้นานเกินไปเนี่ย ลูกไก่อาจจะขาดน้ำแล้วก็ตายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อไปนะครับ ว่าลูกไก่ที่เราย้ายไปอนุบาลเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมพื้นที่อนุบาลหรือว่าเตรียมสถานที่เลี้ยงยังไงต่อไปนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการย้ายลูกไก่มาในพื้นที่อนุบาลแล้วนะครับ มีหลาย ๆ ส่วนนะครับที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ ในส่วนแรกก็คือจะเป็นในเรื่องของพื้นที่นะครับ เราไม่ควรทำพื้นที่อนุบาลให้กว้างเกินไปนะครับ ก็คือให้เหมาะสมตามจำนวนไก่ของเราครับ ในช่วงแรกเนี่ยลูกไก่ค่อนข้างที่จะต้องการความอบอุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำพื้นที่อนุบาลกว้างเกินไปเนี่ย ลูกไก่ของเราอาจจะขาดความอบอุ่นได้นะครับ เพราะว่าการคายความร้อนของหลอดไฟเนี่ยก็จะอยู่เฉพาะจุดนะครับ ถ้าเกิดว่ากว้างเนี่ยก็จะทำให้สูญเสียความร้อนได้นะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ประเด็นที่สงสัยกันพอสมควรก็คือ น้ำกับอาหารเราเตรียมให้ได้เลยไหมนะครับ ซึ่งเทคนิคของ Smile Farm นะครับ เราจะเตรียมน้ำกับอาหารไว้ให้ลูกไก่เลยนะครับ จริงอยู่ว่าที่ท้องของเขาจะมีอาหารสำรองนะครับ แต่ว่าบางตัวเนี่ยที่เขาเกิดมาก่อนนะครับ อาหารสำรองของเขาหมดเนี่ยเขาก็จะสามารถกินน้ำกินอาหารได้เลยนะครับ และอีกเรื่องนะครับที่มือใหม่กังวลนะครับ นั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของน้ำนะครับ ว่าน้ำเนี่ยเราผสมอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละฟาร์มเนี่ยก็จะมีเทคนิคเฉพาะตัวนะครับ ว่าจะทำแบบไหนบ้างนะครับ อย่างที่ทางฟาร์มแล้วนะครับ ในช่วงระยะแรกเนี่ยเราอาจจะมีการผสมไบโอ B12 ไปกับน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกไก่ของเราได้กินน้ำลักษณะนี้ครับ ก็จะมีวิตามินนะครับที่ทำให้เขาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ และก็ลูกไก่ของเราเนี่ยจะแข็งแรงได้เร็วขึ้นนะครับ เราอาจจะให้แค่ 3 วันแรกเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็งดให้นะครับผม ก็คือไม่ได้ให้ต่อเนื่องตลอดนะครับ นี่ครับ ลักษณะภาพรวมของพื้นที่อนุบาลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จะสังเกตเห็นได้ว่าลูกไก่บางตัวนะครับ ก็ยังไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาอายุมากขึ้นเนี่ย ความกระตือรือร้นก็จะมากขึ้นนะครับ ตามช่วงวัยของเขานะครับ นี่คือจะเป็นบรรยากาศภาพรวมนะครับ ของพื้นที่อนุบาลครับ ที่ฟาร์มเราจะมีการอนุบาลแบบยกพื้นนะครับ เพื่อให้ มูลของลูกไก่หรือว่าขี้ไก่เนี่ยตกขึ้นไปที่พื้นด้านล่างนะครับ ก็จะไม่เกิดเชื้อโรคสะสมนะครับ และน้ำกับอาหารเนี่ยก็จะไม่มีวัสดุปนเปื้อนนะครับ บางครั้งที่เราอนุบาลไปกับพื้นนะครับเขาอาจจะมีการเขี่ยวัสดุรองพื้นไม่ว่าจะเป็นแกลบนะครับ หรือว่าเป็นวัสดุต่างๆ ลงมาใส่น้ำนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้น้ำของเราสกปรกนะครับ และก็จะส่งผลต่อสุขภาพของลูกไก่ของเราต่อไปนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือจะเป็นภาพรวมนะครับ และก็บรรยากาศการดูแลนะครับ ลูกไก่หลังจากที่เขาเกิดแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการดูแลยังไงบ้างนะครับ วันนี้ Smile Farm ก็พามาดูแนวทางคร่าวๆนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ เพิ่งฟักไข่ครั้งแรกนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงนะครับ ก็หวังว่าจะได้ข้อมูลจากคลิปนี้นะครับ และก็นำบางส่วนที่ดีนะครับไปปรับใช้นะครับ หรือว่าส่วนไหนที่จะทำให้ดียิ่งๆขึ้นไปเนี่ย ก็สามารถทำเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่างานเกษตรไม่มีสูตรตายตัวครับ ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของแต่ละฟาร์มครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับมือใหม่คนไหนนะครับ ที่กำลังฟักไข่อยู่นะครับ ผมก็ลุ้นเอาใจช่วยนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม